ดำค่ะวันนี้มาร่วม
อย่างแรกขอแสดงความเสียใจนะฮะกับโมจริงๆแล้วก็ติดตามข่าวจากโมอามีนามาตลอดนั่นแหละจนครั้งหนึ่งบอกโม หยุดบ้างก็ได้เหนื่อยแล้วก็พอแล้วบอกก็ติดตามโมจากจากเนี้ยติดตามข่าวมาตลอดฮะ
อย่างวันนี้พอมาที่งานได้เห็นรูปน้องแตงโมได้มีพูดอะไรหรือนึกอะไรในใจของเขาบ้างไหมคะ
โอ้ ก็เหมือนกับคนอื่นทุกคนรู้สึกว่ามันเร็วไปแล้วก็ มันเร็วจนแบบว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเร็วงั้นเนาะ จริงๆก็ถามน้องมาตลอดนั่นแหละว่าเป็นยังไงฮะ
อย่างตัวมดดำเองถ้าพูดถึงความผูกพันหรือสนิทกับแตงโมนี่ในส่วนไหนยังไงบ้างอะคะ
โอ้โห
ที่สุด
ตั้งแต่เด็กแล้วไหมเพราะเมื่อก่อนเราก็คงจะสนิทกันตั้งแต่นานมากแล้วอะเนาะฮะ เราเข้าคำถามกันเลยไหมฮะจะถามอะไรเรื่องแม่ใช่ไหม
ได้คุยกับคุณแม่ยังไงบ้าง
เออมาเจอ
ที่จริงแล้วน้องโมอามีนาเขาบอกพี่มดก็ตอนแรกถามโมแม่เขาจะโกรธพี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่วันนี้แม่มาแล้วรู้สึกว่าก็บอกว่าแม่ ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสขอโทษแม่ว่าถ้าสมมติเราพูดพูดอะไรรุนแรงไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเรารู้สึกว่า เรารู้สึกขอโทษแม่ไปด้วยว่าสิ่งที่เราพูดไปบางทีการอ่านข่าวหรืออะไรแล้วก็ถือว่าดีนะฮะที่ได้มีโอกาสขอโทษแม่เพราะว่าถือเป็นครั้งแรกที่ได้เจอแม่
พอพูดไปแล้วปฏิกิริยาจากคุณแม่เป็นยังไงบ้างมดดำ
คุณแม่เขามากอดฮะแล้วก็บอกว่ารู้เลยว่าก็ได้มีโอกาสคุยกับทางพี่ชายของ ของของโมด้วยก็ได้แต่บอกว่ายังพูดกับโมมีนะว่าช่วยดูแลแม่เขาด้วยนะ เออเข้าใจเลยว่าแบบว่าสภาพจิตใจของแม่เขาอ่อนแอมากๆแล้วแม่เขาก็ได้พูดไว้ว่า เขาก็อยากจะรู้ความจริงเหมือนกันเขาก็พร้อมที่จะพิสูจน์ต่อแค่นั้นเองฮะ
ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเคลียร์ใจกับคุณแม่เรียบร้อยไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว
ผมไม่ไม่มีคำว่าเคลียร์ใจฮะเราแค่แบบว่ามามา ไม่ได้เคลียร์ใจอะฮะเรามาแค่แบบว่า
ให้กำลังใจ support คุณแม่
มาให้กำลังใจแม่ฮะ
คุณแม่ได้มีอะไรพูดเพิ่มเติมอะไรกับมดอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับก็อย่างเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลที่มาร่วมงานก็ ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของแตงโม เราก็อยากจะเก็บความสวยงามไว้นะครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนนะ ไม่รู้แล้วฮะขอบพระคุณนะครับให้ขอบคุณคนอื่นเนาะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ